ห้าจุดสาม ชีวิตมันต้องพิสูจน์เนาะ คุณจะพิสูจน์ได้ยังไงครับว่าสามเหลี่ยมสองรูปมันคล้าย คุณเห็นที่เมื่อกี้เราทำเนาะ เราทำโดยสมมุติว่ามันคล้าย ใช่ป่ะ แล้วเราก็ลุยเพื่อหาคำตอบ เพราะนั้นถ้าโซนบนถ้าคุณจะคิดนี่คือสำหรับพวกเด็กประถม มองมองแล้วมันคล้ายหน้าที่เราดูอัตราส่วนแก้ออกเลย แต่พอมาตรงนี้น่าจะอยู่แถวๆมต้นเนาะ ก็คือคุณจะไปพิสูจน์ได้ไงว่ามันคล้าย คุณต้องให้เหตุผล โอเค อ่ะ key concept A A A triple A คืออะไรครับ เดา มุมมุมมุม A A คือมุมมุม C S S T P โอ้ยตัวย่อมาอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะว่ามันคืออะไรเนาะ C A S T C what S A S เฮ้ย ตัวนี้มาอีกแล้ว แต่สังเกตมีใครขึ้นมา ยึกยึก no คล้ายเออนิเสธนี่เรียนสูงทำไมนิเสธเขาใช้ตัวนี้ด้วยซ้ำ negation ค่อยว่าไปครับ ไอ้นี่มีความคล้ายนะครับ คล้ายกันแบบ S A S กับคล้ายกันแบบ S S S อ่ะ เริ่ม postulate เขาก็พูดมาเลยเนาะเอ้ยมันยากเนาะที่จะหาอัตราส่วนระหว่างด้าน polygon อะไรกันแบบนี้ เพราะฉะนั้น เขาก็เลยบอกว่า นิยามที่บอกว่าความคล้ายเป็นยังไงไอ้ก่อนหน้านั้นอะไรเงี้ยครับ มันยากมากเลยที่จะใช้เป็นวิธีในการพิสูจน์ โอเค สามเหลี่ยมพิสูจน์ได้ง่ายกว่า ไอ้ก่อนหน้านี้เรานิยาม polygon เขานะ polygon คือคุณบอกว่าทุกมุมต้องสมในเท่ากัน อัตราส่วนด้านต้องเท่า ซึ่ง ไอ้พอเป็น polygon มันมีของเยอะเกินไปที่คุณต้องเล่นครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะมาโฟกัสลงเหลือแค่สามเหลี่ยม โอเคไหมสามเหลี่ยม เริ่ม postulate ครับ ถ้าสามมุม เท่ากันแล้ว สามเหลี่ยมสองรูปนั้นจะเรียกว่าคล้ายกัน คิดอีก เอ๊ะ ก่อนหน้านี้เวลาจะคล้ายกันคุณนิยามว่าอะไรนะ มุมต้องเท่า และแถมอัตราส่วนด้านต้องใช่ ใช่ป่ะ คุณต้องมานั่งทำทุกอย่างมันเหนื่อย โอเค เพราะนั้นสรุป postulate นี้ก็เลยบอกว่าคุณขอแค่สามมุมของสามเหลี่ยมนะ ให้เท่ากันสามเหลี่ยมสองรูปที่มีมุมสองสามมุมเท่ากัน จะได้ว่ามันคล้ายทันที โอเคไหมตามรูปนี้เลยนะครับ คุณก็เห็นเออมันก็คงน่าจะใช่คำว่าคล้ายได้อะไรมากกว่านั้นคืออะไร อัตราส่วนด้านจะเป็นอัตราส่วน ต่อตัวอย่างแรก สามเหลี่ยมหน้าจั่วเนาะ isosceles เขาถามว่าคล้ายกันไหม ถ้ามีมุมยอด วัดได้ สี่สิบ องศาเท่ากัน คุณก็บอกว่าจาก postulate นี้เราก็เลยได้ว่ามันต้องเท่า เหตุผลเพราะอะไร ไม่ว่าสามเหลี่ยมใด ๆ ที่มีมุมยอดเป็น สี่สิบ หน้าจั่วนะ เกิดอะไรขึ้นครับ คุณจะหามุมที่ฐานได้ทันทีแบ่งคนละ เจ็ดสิบ เข้าใจใช่ป่ะ มีสามเหลี่ยมสองลูก ที่มีมุมยอด สี่สิบ และรู้ความเป็นจั่ว คุณจะอัตโนมัติหามุมที่ฐานได้ และจะสามารถใช้ความคล้ายแบบ เอ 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 ได้ โอเค postulate นี้ยังจำได้เนาะ เราใช้ไปเลยโดยไม่ได้พิสูจน์นะครับ แปลแค่สัจพจน์อะไรที่เป็นความจริงที่เราต้องตกลงกันไว้ก่อน สามเหลี่ยมไหนที่มีสามมุมเท่ากัน สามเหลี่ยมสองรูปนั้นจะคล้ายกันแน่นอน โอเค ต่อ แต่ในชีวิตจริงเราอาจจะไม่ค่อยใช้ เอ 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 ครับ เราจะมาใช้ corollary อ่า เราทำไมลดเหลือสองอันก็พอ เหตุผลเพราะ เพราะว่าอะไรครับ เนี่ย บทแทรกเนาะ corollary ว่าบทแทรกบทที่ได้ตามมาเลยนะครับ ถ้าสามเหลี่ยมสองรูปใช่ป่ะ ที่มีสองมุมเท่ากัน มันก็จะคล้ายกันทันที โดยที่ไม่ต้องสนใจมุมที่สามงงไหม ปกติเราต้องใช้สามมุมเท่า คราวนี้เขาบอกว่าสองมุมก็พอ ตัวอย่างเช่น เขาให้มาว่าสองเส้นนี้ขนานกัน เราจะพิสูจน์ได้ว่าทำไมสองรูปนี้คล้ายกัน โอเคเนาะคุณก็เลยตอบไปว่าขอสองมุมเท่ากัน นี่ มุมแรก A เท่ากับ E มาจากอะไรครับ alternate interior angle แปลว่าแย้งภายในเห็นไหมพอมันคล้ายนะครับสองตัวนี้เท่ากันเพราะเป็นแย้งภายในหนึ่งเท่ากับสองเพราะเป็น vertical angle ต้อง congruent กันแน่ๆคือมุมตรงข้ามเท่ากัน เมื่อคุณได้สองมุมเท่าอัตโนมัติสองรูปต้องคล้าย แบบ เอ เอ โอเคป่ะ เอ เอ อะ ไปต่อ ไอ้ตัวย่อที่เรามักจะเห็นคือ ซี เอส เอส ที พี เดี๋ยวผมไปเล่นถามอีกเนาะคืออะไรครับ corresponding side of similar triangle are proportional ตรงอะไรสมัยก่อน ซี พี ใช่ป่ะ ซี ที ซี อันนั้นใช้คำว่า corresponding parts ส่วนที่สมในกัน of congruent triangles are congruent แปลว่าของที่สมในกันในสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการต้องเท่ากัน แต่นี้เปลี่ยนเป็นของที่แต่ของมันเป็นสองอย่างเนาะ ถ้าเป็นด้าน S นี่คือ side ถ้าเป็นด้านจะเป็นได้แค่ proportional เป็นแค่สัดส่วน แต่ถ้าเป็นมุมจะ congruent เข้าใจเนาะความคล้ายนะครับ ถ้ามุมต้องเท่าด้านเป็นได้แค่สัดส่วน เพราะนั้นตัวย่อมันก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย C S S T P นะครับ ประมาณนี้ ก็เหมือนเดิมนะ ของพวกนี้ well known นะครับจำได้ ใครๆก็น่าจะรู้จักอ้อผมล่าสุดผมยังเพิ่งเคยรู้จัก เอ่อไอเนี้ย อ่านในเลขา เด็กๆผมก็เคยอ่าน จะหาพื้นที่สามเหลี่ยมมีสูตรว่า s s ลบ a s ลบ b s ลบ c ใครรู้จักสูตรนี้มั่ง สามเหลี่ยมใด ๆ ที่คุณรู้สามด้านปุ๊บคุณจะหาพื้นที่ได้เลยด้วยสูตรนี้ รู้ไหม ไม่รู้ เด็กๆผมก็อ่านเจอผมว่าโอ้รู้จักสูตร แต่พอมายุคปัจจุบันนะครับ เราควรต้องรู้เยอะขึ้น ตรงนี้เขาจะมีชื่อเรียกกันเลยว่า Heron Formula สูตรของเฮรอน ทุกคนในโลกก็จะรู้จักกันยกเว้นเราอะไรเงี้ยนะครับ จริง ก่อนหน้านั้นเด็กๆผมก็เจอไม่มีใครเคยอ้างอิงผมเปิดในพจนานุกรมสารานุกรมมันก็พูดแค่นี้ โอเค ยุคใหม่เวลาคุณเห็นสูตรอะไรถ้ามัน well known คนรู้จักคุณควรต้องรู้ชื่อด้วย โอเค คุณได้คุยกับคนอื่นรู้เรื่องบอกเขาเขาได้ โอ้ พูดถึงสูตรปุ๊บ Heron Formula ทุกคนก็จะอ้างอิงมาที่เดียวกัน โอเคไหมประมาณนี้นะครับ อืมแทนที่คุณจะไปนั่งพิมพ์ s s ลบ a s ลบ b เพราะนั้นวิธีพิสูจน์คุณก็ต้องพยายาม เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะคุณจะพิสูจน์ได้ไงว่า D E เป็นอัตราส่วน B C ต้องมีสัดส่วนเดียวกัน คุณเห็นตรงนี้คุณก็เดาคุณคุณว่า เฮ้ย มันน่าจะอะไรครับ ความคล้าย ความคล้าย เขาให้มาว่ามุม D กับมุม B congruent กัน มุม congruent กันหมายความว่ามีขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้นเริ่มแรก given เคลียร์เนาะสอง A เท่ากับ A identity สิ่งที่คุณเรากำลังจะเล็งคือ สามเหลี่ยมเล็ก คล้ายกับสามเหลี่ยมโต ถูกไหม ถ้าคุณคล้ายกันคุณจะเห็นว่า D E กับ B C มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของด้าน เพราะฉะนั้นเห็นไหมไอ้นี่ก็เลยจะลอยมาครับ C S S T P โอเค แบบนี้ สองอันทำให้เกิดความคล้าย ความคล้ายทำให้เกิด proportion อัตราส่วนจะจริง โอเคไหมครับ C S S T P นะครับ ท่องให้ได้นะ อย่างน้อยตัวย่อชื่อดังทุกคนควรรู้จัก เรียบร้อย Theorem ต้องพิสูจน์ว่าว่าอะไรครับ altitude ความสูงของสามเหลี่ยมคล้าย ต้องมีสัดส่วน เท่ากันกับสัดส่วนอัตราส่วนของด้าน งงไหม ไม่งงเนาะ ตัวอย่างอย่างเมื่อกี้นะครับ คุณได้แล้วว่าไอ้นี่เป็นอัตราส่วนเดียวกัน ถ้าคุณจะไปวัดความสูงเข้าใจไหมรูปเขียวมีความสูงสีแดงเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งสีเหลืองมีอัตราส่วนไม่รู้สีรุ้งสมมติอย่างเงี้ยครับ คุณก็ควรต้องได้ว่าอัตราส่วนของความสูงก็จะตรงกันกับอัตราส่วนของด้านด้วย โอเคป่ะ H สองอะไรเงี้ย เท่ากันหมดเลยนะครับ ก็พิสูจน์ได้ อันนี้เป็นทฤษฎี ถ้าเราพิสูจน์แล้วเราก็ใช้ได้เลย ซึ่ง เขาบอกมาแล้วเนาะ ให้ exercise ครับ ใช้ C S S T P แล้วคุณควรสร้างสามเหลี่ยมอะไรบางอย่างขึ้นมาอีก แล้วไปพิสูจน์ว่ามันจะคล้ายกันนะ แบบนั้น โอเค ต่อ บางครั้งเขาก็บอกว่าการพิสูจน์แบบคอลัมน์นี่เด็กๆทำ พิสูจน์แบบ paragraph style หมายความว่าไงครับ เล่าเรื่องไปเรื่อยๆ มักจะเจอใน upper level รู้ไหมเจอในที่ไหนบ้างครับ เช่น basic พวกนี้เจอผมว่าเจอถ้าจะไม่ผิดแถวแถวมสองควรพาเด็กพิสูจน์แบบ basic upper level คือค่อยๆล่างเรื่องไปเรื่อยๆ เจอในเช่น เลขาที่มักจะเจอเช่นพิสูจน์ พวกสอวนไม่มีใครเข้ามานั่งตีตารางสองอันนี้นะครับ เขาจะเล่าไปเรื่อยๆ เพราะอันนี้ congruent อันนี้ต่อเกิดอะไรขึ้น อย่างนั้นนะครับเขาเรียก paragraph style อันนี้เป็นแค่ two column เขาบอกจริงๆไม่มีอะไรเลย มันก็คือแค่ modify เอาไอ้ตัวเนี้ยไปปรับพูดเอา โอเคไหม เขาก็เลยบอกไม่ต้องตกใจถ้าคุณจะไปเจอไม่เจออะไรแบบนี้นะครับ โอเคไหมเนาะนี่ proof แบบเนี้ย paragraph style คุณก็เล่าไปเรื่อยๆ โอเค แต่ถ้าเกิดแบบนี้เนี่ย เอ็ม คิว เหมือนกันเลยเนาะโจทย์เดียวกันเลยนะครับ อันนี้คือให้เด็กๆทำ ไปอ้างว่าอะไร อ๋อ ตัวนี้ given ตัวนี้เกิดเพราะมุมตรงข้าม congruent คุณก็เลยเห็นชัดได้ว่ามันคล้ายแบบ เอ เอ พอมัน เอ เอ ปุ๊บคุณก็เลย ซี เอส เอส ที พี คืออัตราส่วนด้านเป็น proportion คูณไขว้กลับ ถ้าคุณไม่เอาไทย คุณก็บอกคุณไขว้กลับก็ได้ อันนี้เขาใช้ mean extreme property ก็คูณเนี่ยจำได้ไหมชื่อนี้มาจากไหน mean คืออะไร ตัวนี้กับตรงไกลอะไรเงี้ย ต้องเท่ากันอะไรเงี้ยสักอย่างนะครับ ใช่ใช่ mean extreme property ประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณจะพูดแบบ paragraph เห็นไหมมันไม่ต้องเปลืองเยอะ ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาตีตาราง เขาก็จะเล่าแบบนี้แทน ซึ่งมันก็คือเอาไอ้ห้าข้อบนนั้นนะมาเขียนลงเป็นในย่อหน้าเดียวกันโอเคไหมหัวใจสำคัญยังเหมือนเป๊ะนะครับ ถ้าคุณมองดีๆนะ ข้อหนึ่งคือสีเหลืองสมมติอยู่ตรงนี้ ใช่ปะ hypothesis ข้อมูลที่สองสีชมพู มุมตรงข้ามนี่เห็นไหม congruent เห็นไหมมันก็คือห้าบรรทัดนะมาเขียนดีๆครับ ข้อมูลที่สามสมมติผมเอาสีฟ้าใช่ปะคุณเห็นไหม เอ เอ เนี่ย คุณก็บอกไปเลยถึงนี่ เอ เอ นึกภาพบอกเนาะมันก็คือเอาข้างบนมาเขียนดีๆ แค่นั้นเอง อันที่สี่เช่นคุณอะไรสีเขียว คุณก็อ้างไปเลย ซี เอส เอส ที พี อัตราส่วนเท่าเขียนบรรทัดเดียวสั้นๆ และสุดท้ายคือบทสรุป คุณก็เลยได้บทสรุป เข้าใจอยู่เนาะมันก็คือไอ้สองคอลัมน์เนี่ยมาเขียนเรียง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 กันเชื่อมด้วย also then now else เหมือนที่คุณเรียนพวก basic การพิสูจน์พื้นฐานอะไรเงี้ยคุณก็ใช้คำพวกนั้นต่อไปเรื่อยๆ เพราะบางคนบอกคณิตศาสตร์มันเป็น chain of reasons เข้าใจไหมเหตุผลนะครับ เป็นลูกโซ่ต่อไปเรื่อยๆ เพราะอันนี้จริงเกิดอันนั้น อันนั้นทำให้เกิดอะไร คุณก็เล่าไป skill ใครเล่าเรื่องอะไรยังไงก็ว่าไปแบบนั้นเนาะโอเค ต่อ นอกจาก เอ เอ แล้วที่ทำให้เราพิสูจน์ได้ว่าสามเหลี่ยมคล้าย สิ่งที่เกิดขึ้นยังจะมีอีกสองตัว คราวนี้เป็น theorem หมดนะ ไม่ใช่ postulate แล้วนะครับ เอส เอ เอส แบบยึกๆโอเคไหมโอเค เขาก็บอกว่าถ้ามีมุม congruent และด้านจำได้เนาะถ้ามันประกบอยู่คือด้านที่ติดกับมุมนั้นเป็นสัดส่วนนะครับ เราจะพิสูจน์ได้ว่ามันคล้าย คนละเรื่องกับ เอ เอ เนาะความหมายคืออย่างนี้นะครับ ดูตามรูปนี้นะ ถ้าคุณรู้มาว่า ดี จี อัตราส่วนนี้เป็นอัตราส่วนเท่ากับอัตราส่วนเหลือง และมุมเท่ากันคือรูปมันซ้อนมาอย่างเงี้ย คุณจะเรียกว่าสองรูปนี้คล้ายกันด้วย เอส เอ เอส แบบยึกๆ ก็คือคล้ายกันด้วย เอส เอ เอส อะครับ อย่าลืมเติมสัญลักษณ์เข้าไปด้วย ความคล้ายนะ โอเค ข้อมูลพวกนี้คุณไม่สามารถบางทีโยกกลับไป เอ เอ อะไรอย่างนี้ได้นะ คุณต้องไปสร้างอะไรบางอย่าง แต่มันเป็นทฤษฎีเนาะ โอเค นี่เขาเอามาใช้ให้ดู อันต่อไปเนาะ เอส เอ เอส นะครับ ไปแล้ว อีกอันหนึ่งคือ เอส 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 แทนที่คุณจะไปอ้างว่ามุมที่อยู่ระหว่างด้านที่เป็นสัดส่วนเท่ากันแล้วว่าจะไปอ้างแทนเป็นว่า ชมพูต่อชมพูก็เป็นสัดส่วนเดียวกัน โอเคไหมครับ คุณจะได้ว่ามันคล้ายกัน เพราะความคล้ายไม่จำเป็นต้องเป็นแบบมุมนะ เช่น สมมติผมมีรูปอย่างเงี้ย มีรูปเช่นอะไรครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง ไปกับห้า ห้า สิบ ไม่เคยมีใครพูดถึงมุมใช่ป่ะ แต่ผมสามารถบอกได้ว่าสองรูปนี้คล้ายกันผมบอกอ๋อ มันคล้ายกันแบบ S S S โอเคไหมไม่ใช่ว่าทุกสามเหลี่ยมคล้ายต้องเกิดจากสามมุมเท่านะครับ บางครั้งการที่ด้านเป็นสัดส่วนทำให้มันคล้ายกันได้ โอเค จริงๆคุณต้องไปพิสูจน์เดี๋ยวทำไมมุมมันจะได้อะไรเงี้ยกลับไปนะครับ อันนี้ใช้ได้เฉพาะพวกบนสามเหลี่ยมนะ บอกแล้วนะ ถ้าเกิดเป็นพวก similar polygon มันยากกว่านี้นะครับทำอะไรไม่ค่อยได้ โอเค อะ สรุปมีอะไรให้เล่นมั่ง เอ เอ ไม่จำเป็นต้อง สามเอ นะ สองเอ พอนะ มันเมื่อยนะครับ สามเอ เอส เอ เอส และ เอส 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 จะเป็นอันที่สาม สามวิธีในการพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยมสองรูปคล้ายกัน เขาวงให้คุณด้วยแล้วแสดงว่าคุณไม่เหนื่อยแล้ว Final มีแค่สามรูปแบบเท่านั้นนะครับ ในการพิสูจน์ โอเคเนาะ โอเค ต่อ เขาบอกว่า จะปิด section นี้ด้วยการ proving special case กรณีพิเศษของ เอส เอ เอส นะครับ ว่า ถ้ามันมีอัตราส่วนเดียวกันแล้ว เส้นที่ลากเชื่อม โอเคไหมจะขนานกับด้านที่เหลือ อันนี้จริงมันก็มีชื่อเรียกหลากหลายแบบนะครับ อ่าลองดูนะ theorem นี้ lemma นี้ก็ใช้บ่อยๆนะ เอาคุณนึกภาพออกก่อนเนาะ มีสามเหลี่ยม D เป็นจุดที่ทำให้เกิดอัตราส่วน ซี ดี กับ ดี เอ นี่ E ก็เป็นอัตราส่วนบนด้านตรงข้ามนั้นนะ ถ้าสองอัตราส่วนนี้เท่ากันแล้ว เส้นที่คุณวาดเชื่อมจะขนานกับด้านที่สามของมันออกป่ะ โอเคเนาะ รูปแบบนี้นะ เช่นอัตราส่วนนี้อาจจะเป็นหนึ่งต่อสาม อัตราส่วนนี้เป็นสองต่อหก ถ้าคุณได้อัตราส่วนที่หารกันแล้วเท่ากันเมื่อไหร่ คุณจะสรุปได้ว่าสองเส้นนี้ต้องขนานกันโอเคป่ะ โอเค นี่คือวิธีพิสูจน์ ตัวนี้จริงก็มีชื่อเรียก บางคนเรียกตัวนี้ว่า Thales theorem นะครับ ประมาณนี้ หรือว่าเป็นบทกลับของไอ้เมื่อกี้นะ intercept theorem ความหมายก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณได้เส้นที่ขนานแล้วอัตราส่วนซ้ายกับขวาจะต้องเป็นอัตราส่วนเดียวกัน เอาไว้พิสูจน์โจทย์เด็กก็มีเยอะนะครับ ที่ใช้ทฤษฎีนี้ช่วยได้เนาะโอเค อ่ะ อันนี้ indirect proof หมายความว่า สมมุติว่าไม่ขนาน ข้อนี้คุณกำลังจะพิสูจน์นะครับว่า ดี อี ขนานกับ เอ บี โอเค วิธีทำคุณอ่านคีย์ไวๆ สมมุติถ้าไม่ขนาน เกิดอะไรขึ้น บางครั้งที่คุณสมมติว่าไม่จริง มันจะทำให้คุณมีข้อมูลมากขึ้น เขาก็บอกว่าถ้าสมมติมันไม่ขนาน คุณวาดเส้นใหม่ให้มันขนาน โอเค แล้วคุณก็จะได้ของที่ตามมา แล้วคุณก็จะไปขัดแย้งกับ อ่า เรื่องเดิมมาแล้วครับ ruler postulate โอเค เส้นทำไมความยาวมันเท่าแต่ไปบวกแล้วเป็นปัญหาอะไรแบบนี้นะครับ หรือคุณได้ว่า อี เอฟ ยาวเป็นศูนย์ เพราะว่า ruler postulate บอกเราว่าอะไรครับ ทุกๆเส้นต้องมีความยาวเป็น unique positive number ใช่ปะไม่มีเส้นไหนที่มีความยาวเป็นศูนย์เนี่ย คุณทำไปเรื่อยๆ คุณจะไปพิสูจน์ได้ว่า อี เอฟ มีความยาวศูนย์ขัดแย้งกับ ruler postulate คุณก็เลยบอกว่า เออ งั้นแสดงว่า E กับ F เริ่มต้นแล้วต้องเป็นจุดเดียวกัน งงไหมสมมุติว่าไม่ขนานนะครับ คุณจะสร้างจุด E ขึ้นมาได้ สร้างสร้าง F อะสร้าง F ให้ขนาน แล้วคุณก็ไปแก้แก้แก้ออกอ่ะประมาณนี้ ไปต่อ สมมุติแล้วว่าเนาะ อันต่อไปนะครับเขาก็บอกว่าในตัวอย่างที่เจ็ดเขาจะใช้เลมมา ห้าจุดสามจุดห้า ตัวเมื่อกี้ proof เอส เอ เอส theorem คุณต้องหาทางอะไรครับ ด้าน มุมด้าน อัตราส่วนด้านจริง มุมได้ แล้วทำไมสองรูปนี้ต้องคล้ายกัน โอเค จำได้เวลาพิสูจน์ว่าคล้ายกัน ถ้าคุณกลับไปจุดเริ่มต้น คุณต้องอ้างว่าอะไรครับ สามมุมเท่า อัตราส่วนด้าน เป็นอัตราส่วนเดียวหมด โอเค นี่ไง เพราะฉะนั้นจากที่คุณได้อะตอนนี้ดูเนาะ เอส เอ เอส ให้มาแล้วว่ามุมนี้โอเคเท่ากัน เอส เอ เอส ให้ได้ว่าสองด้านนี้มีอัตราส่วนเท่ากับทางขวา เป้าหมายของเขา เขาอยากจะขออีกสักมุมหนึ่งให้มันเท่า ถ้ามันเท่าแล้วจะตอบได้ว่ามันคล้ายกันด้วย เอ เอ ความเป้าหมายนะครับ เขาก็เลยจะไปบอกให้ได้ว่าไอ้มุมเบอร์หนึ่งเท่ากับมุมด้านล่าง คุณก็เดาได้ครับไปใช้ทฤษฎีข้างบนยังไง ทฤษฎีข้างบนพูดถึงความขนาน โอเค ถ้ามันแบ่งเป็นอัตราส่วนแล้วมันจะขนาน พอมันขนานปั๊บ คุณก็จะได้ตัวนี้ว่าเป็นมุมสมใน พอเป็นมุมสมในคุณก็เสร็จเราด้วย เอ เอ เนี่ย เห็นยัง เริ่มเนาะ given แทนค่าเข้าไป เลมมาเมื่อกี้บอกว่าขนาน พอเลมมาบอกขนาน คุณก็เลยได้ว่ามุมสมในมันเท่า พอมุมสมในเท่าอ้างว่าคล้ายกันแบบ เอ เอ ชีวิตก็จบ เห็นไหมประเด็นนี้เนาะ เราก็เลยได้ว่า เอส เอ เอส ทำไมถึงให้เกิดด้าน เกิดความคล้าย เหตุผลเพราะ เอส เอ เอส เกิดเส้นขนาน เส้นขนานเกิดมุมสมในเท่า คุณก็เลยพิสูจน์จบด้วย เอ เอ อ่ะ จบแล้ว ได้เวลาพอดีมั้ง อ่ะหาลองทำดูครับ เอ่อ โอเค อ่ะลองดู ห้าถึงแปด ข้อห้านะครับ คุณเห็นไหมมันพูดแต่ด้าน เพราะนั้นใช้ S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  อย่าลืมขีดขีดความคล้าย ข้อหกล่ะ A A พอนะครับ A A ถ้าสองมุมได้ที่เหลือเสร็จหมด ข้อเจ็ด มีหนึ่งมุมกับมีด้านก็กลายเป็น S A S คล้าย ใช่ปะข้อแปดล่ะ S S S ครับ เหมือนกับตรงห้าเนาะคุณก็ไปหาอัตราส่วน จับให้มันเท่าอะไรก็ว่าไป โอเค อ่า ข้อสิบสาม รู้สึกผมจะเหมือนเคยถาม อ่ะ ลองให้ข้อมูลสิบสามสิว่าทำไมมันใช่ เดี๋ยวนะครับ อ่ะ ข้อนี้ครับ มีรูปตามนี้เป็นสี่เหลี่ยมเนาะที่มี U W U V กับ W ตั้งฉากกับ R S V X ตั้งฉากกับ S T จงพิสูจน์ว่า V W R คือสามเหลี่ยมทางซ้ายทำไมถึงจะคล้ายกันกับสามเหลี่ยมทางขวา โอเค อ่าเริ่มข้อหนึ่งใส่อะไรดีครับ แน่นอน given ข้อสองทำไมครับ คุณก็ให้เหตุผลว่า เนื่องจาก V W ตั้งฉากอ่ะ อ่าคุณก็บอกว่าตั้งฉาก คือมุมเก้าสิบไทยๆแล้วกันมุมเก้าสิบองศาใช่ไหมครับ ก็ความตั้งฉากพูดถึงว่ามันจะไปเจอกันที่เก้าสิบองศา ข้อสามทำไม V W R เท่ากับ V X T ครับ ทุกมุมฉากก็ congruent กันอยู่แล้วใช่ปะมีขนาดเก้าสิบเท่ากัน ก็คือ congruent กันแน่นอน ข้อสี่ทำไม R กับ T ต้อง congruent กันครับ เออ มาได้ไงจำได้เปล่าเรื่องก่อนหน้านี้จริงรูปนี้ไม่ใช่สี่เหลี่ยมใด ๆ นะครับ รูปนี้เขาเรียกสี่เหลี่ยมด้านขนานเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องบอกว่ามุมตรงข้ามใช่ป่ะด้านขนาน เป็นไงครับ เท่ากัน ก็คือ congruent กัน จบ ข้อห้าคล้ายกันด้วย เอ เอ ถูกต้องครับ A แรกคือจากข้อสามมุมฉากอีก A หนึ่งมาจากมุมนี้เท่ากันเห็นไหมง่ายๆ โอเค ตัวอย่างเนาะประมาณนี้นะครับ โอเค อ่ามีข้อไหนน่าดูอีกไหม มีข้อไหนน่าทำอีกไหมครับ เอาโหดๆเห็นปะหมดแล้ว เย่ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งเนาะโอเค